สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Ban Yeekee นะคะ Ban Yeekee วันนี้มีผล เอ้ย มีหวยฮานอยค่ะ ขอโทษค่ะ ผลฮานอยของวันที่สามนะคะ ก็มาเฉพาะกิจฮานอยปกติแล้วก็ Vip เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อของวันที่สี่เลยค่ะ ของวันที่สี่เดี๋ยวแอดมินจะให้ เด่นสองเลขสองนะคะ รองหนึ่ง เด่นสองรองหนึ่งนะคะ เจาะสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่เก้าสองแปดสามหนึ่งสี่ห้าโอเคค่ะ หวยฮานอยของวันที่สี่แอดมินจะให้สองนะคะ ให้เด่นสองรองหนึ่งนะคะ ตัวเจาะตามที่เห็นเลยค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วดูทุกคลิปนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนโชคดีถูกหวยร่ำรวยไม่ว่าจะแทงฮานอยไหนก็ขอให้ถูกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ